สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า มาเจอกันอีกแล้วเนาะค่ะสำหรับ ช่องยายวันพาส่องเลขจ้ะพี่น้องจ้า คำเตือนคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีอีกรอบค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะงวดประจำวันที่1เดือนพฤศจิกายนพ.ศ. 2563ตำราเรียงเบอร์จ้ะพี่น้องจ้างวดที่แล้วเข้า83นะคะพี่น้องเด้อ8338ตำราเรียงเบอร์นี่ก็เป็น แชมป์หลายสมัยเข้าแล้วเข้าอีกเข้า4งวด5งวดซ้อนแล้วพี่น้อง สำหรับ งวดนี้ก็นำมาแบ่งปันอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะฝากไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ค่ะพี่น้องก่อนสิ เลขสีดังเลขสีอันเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะตำราเรียงเบอร์ มีย้อนหลังมาให้เบิ่งนำ2งวดกับพี่น้องค่ะ ตำราเรียงเบอร์กับบอได้มาคนเดียวเด้อมื้อนี้เด้อ มากับ อะไรอะเนี่ย ลุงสมหวังจอใจค่ะพี่น้องค่ะ จอใจลุงสมหวัง จอใจลุงหวัง บอกผิดบอกถือขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ลุงหวังนี่ก็เข้า3งวดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวขยายให้เบิ่งใหญ่ๆนะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ที่นำมาแบ่งปันนี่ก็คือ เพิ่นสิเข้าตลอดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันไหนมันบ่เข้าก็สิบ่เอามาให้เบิ่งอันใดมันเข้าก็นำมาแบ่งปันพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะ แบ่งปันเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด็กขุมทรัพย์เพิ่นให้มาตัวเดียว247มากหลายค่ะพี่น้องค่ะ247บ่ได้มาแต่ลุงสมหวังเด้อค่ะ ชุดดับบนก็มาค่ะพี่น้องค่ะ เลขดับเบิดเหลืออยู่3ตัวค่ะ881แต่งวดออกงวดนี้เลขออกวันอาทิตย์เด้อพี่น้อง อย่าลืมค่ะเลขเบิ้ลค่ะพี่น้องค่ะ จังได้ก็จับเบิ้ลไปเลย88นี่ก็มากหลายเด้อพี่น้องเด้อ หวยออกวันอาทิตย์ เบิ้ลเด้อพี่น้องเด้อ สังเกตมาโดนแล้วเป็น แนวทางซื้อสลากค่ะพี่น้องค่ะ88ค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเด้อพี่น้องเด้อ ขอพี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่1ค่ะพี่น้องค่ะ รวยๆๆกันทุกคนค่ะ